เข้าบ้าน มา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 โอ้ยทำจองวิ่งเหมือน ตายวิ่งเหมือนล่อนน้ำกิ้งตุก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 มา เด็กๆเข้าบ้านมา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 ลูกชาวบ้านมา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 โอ้ยลูกชาวบ้านของคุณแม่มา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 ลูกชาวบ้านของคุณแม่ ไม่รู้เลยคนอื่นพี่จ้องกล้าอยู่แล้วไอ้เจ้าหนูปิงชูเจ้าหนูปิงชูมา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 โชว์ตัวหน่อยสิบอกชาวโลกให้รับรู้ว่าแมวฉันมีโคนมหนึ่งสองนอและสาวแต้มเนี่ยสาวแต้มสาวแต้มมันผีไอ้หนูปิงชูหนูปิงชูมา หนูปิงชูเอ็นดูนี่เอ็นดูนี่ที่จริงเขาต้องเป็นสุดตองแล้วนี่มาไอ้หนูต่อมั่งไอ้จิงลิงมั่งพี่จีนินมาแล้วพี่จีนินมาแล้วน้องเบสรุนมาทีละตัวลูกรุนมาทีละตัว ไม่ต้องอุ้มแค่รุนมาลูกจ๋า อ่ะ ไปเอาน้องท่อมาด้วยไปเด็กชายเบสวางลงครับน้องแต้มออกแล้วไปเอาวิ่งไปจับน้องแต้มเร็วๆอย่ามัวแต่กอดน้องแต้ม แต้ม แต้ม ไปเอาน้องแต้มหนูน้องแต้มจะออกแล้ว ไหนก็ทำไปนะพี่จ๋องอีนอนแล้วกินอิ่มแล้ววางบูสู้อีเข้ามาพี่จ๋องครึ่งถาดแล้ว นั่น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 หลับเล็บกับมือคุณแม่ไอ้ช่อง ช่องช่อง ปิงจูปิงจูนี่นะยังดูมันอยู่แต่บนหลังคา ที่ทุกคนไม่เคยเห็นนั่นเพราะว่าอยู่แต่บนหลังคาเธอเข้าใจไหมเจ้าหนูปิงชู ลูกอ้วนลูกอ้วนวนมาเร็วมาสักทีแต่มาเอา ลูกอ้วน เอามามามาพี่ลูกอ้วน มาเร็ว ป้าป้ารุนวานมาให้หน่อยสิทีละตัว มาเร็วมาเร็วโอ้ยเด็กอ้วนของคุณแม่เด็กอ้วนของคุณแม่มาแล้วมาแล้วไอ้เต้าอ้วน ลูกชาวบ้านโอ้ยเยี่ยมขอบคุณครับลูกรักเด็กๆของคุณแม่มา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 อุ้มไม่ไหวแล้วอุ้มเด็กเต้าไม่ไหวแล้ว น้องแต้มมาลูกมาเด็กจ้าเด็กสาวแต้มสาวแต้มมาลูกมา นี่ที่ข้าบ้านแล้วก็คือว่านชมชุนนะคะปีจี้นินนะคะเด็กถอนะคะไอ้จิงลิงนะคะแล้วก็โคนมนะคะช่องตัวช่องตัวนั้นปิงชูหนึ่งตัวนู่แต้มหนึ่งตัวแล้วก็มาแล้วลาวค่ะพี่ลูกบุกมาแล้วครับทุกคนมาเลยมาเลยเด็กๆยั่วเยี้ยเสียแม่แจกแจกนี้ พี่ดอลลาร์สุดหล่อมาแล้วพี่ดอลลาร์สุดหล่อมาแล้วมาแล้วโอ้ยเด็กอ้วนของคุณแม่มาแล้ว พี่ดอลลาร์สุดหล่อไอ้เจ้าตัวนุ้ยกว่าเพื่อน ปิดประตู <laughs> ระหว่างพี่ดอลล่ากับลูกชาวบ้านใครใหญ่หวาเธอเลยที่อย่าทำลูกชาวบ้านวันนั้นไม่เอาไม่เอาพอแล้ว อย่ายกน้อง พี่ดอลล่าสุดหล่อกับลูกชาวบ้านจอมอ้วน <laughs> เลยน่ารักตามุตามิตาเตอแม่อึ่งไข่ของฉัน เธอเลตัวเดียวให้ถำตอนนั้น ใส่ที่เติบพันนั้นนั้น เธอมาเลยที่เวลาพี่ลูกอ้วนหยอกจากบ้านก็ขุดเบื้องหนู